สวนสนุกเหรอ
ที่นี่ไม่ใช่แค่สวนสนุกนะแต่ยังเป็นขุมทรัพย์แห่งแรงบันดาลใจของคุณ คุณไม่มีแรงบันดาลใจนี่ การหลั่งของโดพามีนสามารถกระตุ้นแรงบันดาลใจของมนุษย์ได้ มีประโยชน์กว่านิทรรศการศิลปะอะไรนั่นอีก
คุณหึงเหรอ
ก็หึงสิ
ทำไมครั้งนี้ไม่โต้แย้งล่ะ
ผลของการที่ผมหึงมันรุนแรงมากนะ คุณไม่ต้องกลัว คุณต้องเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับความตื่นเต้น
爱情错综复杂心总有挣扎要坚持一下
ซือเฉิน เมื่อกี้ตอนคุณนั่งรถไฟเหาะทำไมถึงหลับตาล่ะ
หลับไม่ได้เหรอ
นั่งอีกครั้งห้ามหลับตานะ
ฮะ เท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายไปทางขวาอีกหน่อย
คุณจงใจนี่
ทำไมถึงเชื่อฟังจัง
นี่คืออะไรอีกล่ะ
วิธีกระตุ้นโดพามีนอีกรูปแบบหนึ่งไง
คุณเดินช้าหน่อย ว้าว ที่แท้จริงเป่ยก็มีสถานที่ที่สวยแบบนี้ด้วย ฉันคิดว่าธรรมชาติมันน่าอัศจรรย์จริงๆฉันรู้สึกว่าความกดดันและความกลุ้มใจทั้งหมดถูกลบหายไปเกลี้ยงเลย
โบราณว่าไว้ถูกต้อง ทนุถนอมคนตรงหน้า
ฉันจะรู้สึกว่าวิวสวยเพราะได้ดูคู่กับคุณ ตอนที่อยู่กับคุณเหมือนว่าทุกทิวทัศน์จะสวยขึ้นมาทั้งหมดเลย
อืม พูดเพราะๆให้ฟังอีกประโยคหน่อย
คุณนี่มันได้คืบจะเอาศอกจริงๆ
กู้ซีซีผมทำดีกับคุณเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหืม
ซือเฉิน ถ้าฉันได้เห็นทิวทัศน์แบบนี้ทุกวันเลยก็ดีสิ
ถ้าคุณชอบผมพามาบ่อยๆดีไหม
อืมไม่ได้ ของอย่างแรงบันดาลใจน่ะต้องกระตุ้นมันเป็นครั้งคราวถึงจะได้ผล อย่างเช่นในตอนนี้ฉันรู้สึกว่าแรงบันดาลใจเหมือนกับน้ำแร่ที่ผุดขึ้นมาในสมองฉันเลย ฉันจะกลับไปวาดแบบแล้ว
นี่ นี่
ซือเฉิน ขอบคุณนะ
慢慢变拥挤，仿佛烟火亲吻天际。当爱如期来融化孤寂，晴天灭去赋予你权利，在莫测的
ที่จริงแล้วผมชอบความรู้สึกที่ได้ดูแลคุณ การได้ทุ่มเท รู้สึกดีกว่าการเรียกร้องและขอร้องซะอีก
อ๋อพี่เวย
วี ซี อาร์ ที่เตรียมจะเปิดเตรียมเสร็จหรือยัง
วางใจได้ครับอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดแล้ว
คุณไปทำงานอื่นก่อนเถอะฉันจะตรวจดูหน่อยว่าผิดพลาดไหม
ครับ
จัดวางดอกไม้เสร็จหมดแล้วนะ
ประธานอินมองทางนี้ครับตรงนี้อีกหน่อย
ประธานอินสวัสดีครับ
มองทางนี้ครับ
ตัวเอกลับของพวกเราปรากฏตัวแล้ว
นี่ประธานอินไม่เจอกันนานเลย
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ
วันนี้พวกเราต้องย้อนความหลังกันหน่อยแล้วนะ
รอผมก่อนนะ
มาเชิญทางนี้
คุณนายอินดูเปล่งปลั่งจริงๆค่ะขอบคุณคนในครอบครัวอย่างพวกเราก็โดนความงามของคุณนายอินบดบังกันหมดขอบคุณค่ะ
ช่วยเรียกคุณนายอินมาให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
ช่วงนี้รุ่นพี่ยุ่งไหมคะ
อ๋อช่วงนี้ฉันกำลัง
คุณท่านคะประธานอินรอคุณอยู่ค่ะ
ขอโทษทีนะคะขอตัวก่อน
ประธานมั่ว
คุณอินมีเรื่องอะไรเหรอคะ
คุณไปไหนมา
คุยเล่นไง
คุยเล่นเหรอ
เข้าสังคม
ฮะไดอารี่ของกู้ซีซีเหรอ
ฉันจะต้องเป็นคนรวยให้ได้
เมื่อก่อนคุณนายอินดูไร้เดียงสาก็รู้สึกดีกับเขาทีเดียวอะไรเนี่ย
เธอดู ที่คนนี้เขียนในไดอารี่
ที่ตายสินี่มันทำลายทุกภาพลักษณ์เลยอ่ะ
นี่คุณนายอินไม่ใช่เหรอ
มากเลยนะเนี่ย
ดูใสๆที่แท้ก็ร้าย
ทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยถ่าย
อะไรเนี่ยเห็นแก่เงินน่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไม่ได้เดียงสาแล้ว
อยากบูชาเงินเหรอ
เก่งเงินขนาดนี้เลยโอ้ไม่ไหวจริงๆเลยโอ้
ไม่น่าเชื่อนะ
ดูสิดูหน้าตาเขาสิมาเพื่อเงินนั่นแหละ
รีบถ่ายเอาไว้นี่เป็นข่าวใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ไม่มีขอบเขตขนาดนี้เลยเหรอ
แม่เจ้า
ให้ฉันเดานะคุณนายอินคนนี้จะต้องหลอกคนในตระกูลอินแน่ๆนี่เธอดูนะเชื่อเลยแหมเด็กสาวบ้านนอกคนหนึ่งจะหลอกคนตระกูลอินให้หัวหมุนได้อย่างไร
ไม่ใช่แบบ
รีบไปเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษครับประธานอิน
ข่าวใหญ่ต้องขยาย
ใช่
ถ่ายเลย
ผู้หญิงเห็นแก่เงิน
แน่โอ้ยในวงการเขารู้กัน
อย่างนี้สกู๊ปดังแน่
อยากรวยทางลัด
ใช่
ประธานมั่วคะนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของคุณอินคุณไม่ควรเข้าไปยุ่ง
ใช่ผมทนดูเขาโดนดูถูกอย่างนี้เหรอผมทำไม่ได้หรอก
เขาคือคุณนายอินเขามีอินซือเฉินคอยปกป้อง
เขาก็เป็นเพื่อนผมเหมือนกัน
ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผู้หญิงหน้าเงิน
มากเลย
เรื่องแบบ
คนดีชอบ
หน้าเงิน
อยู่ไม่ได้แล้วสังคมเนี้ย
เขาจะทำแบบนี้ได้
จะไต่เต้า
เอาเต้าไต่
มีเรื่องแบบนี้อยู่เหรอ
ทำไมทำงี้
ซื่อ